สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ วันนี้เย็นนี้นะครับมาพบกับวัตถุมงคลนะครับ ของพระอาจารย์สุริยันนะครับ พระอาจารย์สุริยันนะครับ แล้วก็มีปู่มหาศิลาร่วมพุทธาภิเษกในวาระด้วยนะครับนะ รุ่นนี้ก็เป็นพระปิดตานะครับ รุ่นจินดามณีรุ่นรวยๆนะครับ ของพระอาจารย์สุริยันนะครับ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ ถ้าเกิดชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับ เริ่มจากรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยฮะ รายการที่ 1 ครับ ขออนุญาตเปิดครับ โอ้โห รายการนี้ฮะ รายการนี้นะครับเป็นผิวนะฮะลายสายเหมือนสายรุ้งเลยเลข code number 91 ตะกรุด 3 ดอกฮะเงินทองหน้าครับพี่ตะกรุด 3 ดอกนะ รายการนี้แบ่งปันให้พี่ชายนะครับ240 บาทพอพี่ชายรายการที่ 1 นะครับนี่ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ รายการที่ 1 ต่อมาครับรายการถัดไปฮะรายการที่2ครับโอ้โหรายการที่2ครับ รายการนี้มาเป็นเขียวมรกตนะฮะหรือเขียวโภคทรัพย์ฮะ นี่ฮะรายการที่2นี่ครับ เลข code number หมายเลข46ฮะ เลข code number หมายเลข46ฮะนี่ฮะ ครับรายการนี้เอาไปพี่ผมแบ่งปันให้นะครับ240 บาทฮะรายการที่2นะครับตะกรุดเงิน3ดอกกันนะพี่นะ นะฮะวันนี้ได้มานะครับจินดามณีพระอาจารย์สุริยันนะครับ ต่อมาครับรายการที่3ครับรายการที่3รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะ เลข code number นะฮะ158นะครับฝั่งท้องไหลตรงกลางนะรายการนี้เอาไป200 บาทบอพี่รายการที่3นะครับนะได้พิเศษมาก็จะมาแบ่งปันให้พี่พิเศษนะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชั้นหมากนะครับเลข code number 12162นะครับ162นะครับรายการนี้ครับโรยจีวรหลวงปู่มหาชื่อโรยจีวรพระอาจารย์สุริยันฮะ รายการนี้เอาไป220 บาทนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมาครับรายการที่5ครับรายการที่5มาลุยกันต่อครับโอ้โห รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อชั้นหมากนะครับเลข code number หมายเลข77รายการนี้ปิดแผ่นทองฮะ เอาไปครับพี่ชายรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับ นี่240 บาทพอพี่ชายรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6นะฮะรายการที่6เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะครับเป็นงานเพียวๆพี่เลข code number หมายเลข2รองแม่ทัพฮะเอาไป200 บาทพอพี่เลขแม่ทัพนะฮะรายการที่6นะครับ ต่อมาครับรายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์นะฮะปิดแผ่นทองด้านหน้าเลข code number 62รวมกันได้8ฮะเลข code number 62รวมกันได้8ครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายรายการที่7ฮะเอาไป240 บาทฮะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์นะครับโรยจีวรพระอาจารย์สุริยันนะครับเลข code number 170นะฮะ170นะพี่ชายรายการนี้เอาไป200บาทพอครับพี่ชายรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับนะเลข code number หมายเลข12ฮะเลข code number หมายเลข12ครับรายการนี้จัดให้พี่ๆนะครับนะขอที่200บาทพอครับพี่ชายรายการที่9ฮะต่อมาครับรายการที่10ครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหที่10พรีเมียมรายการนี้นะเป็นลายสายรุ้งข้างหลังเลข code number นี่ครับหมายเลข56นะ56หรือ46นะพี่นะด้านหน้าเป็น ใบลานนะครับแข้งเงินแท้นะครับใบลานหน้าใบลานแข้งเงินแท้พี่รายการที่10นะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันที่300บาทรายการนี้ขอแบ่งปันที่300บาทครับพี่ชายรายการที่10ฮะ ต่อมารายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อว่านประจำนะครับตะกรุดเงินแท้1ดอกนะรายการนี้ขอ240บาทครับพี่ชายเลข code number หมายเลข71ฮะรวมกันได้8ครับพี่ชายรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับ12รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะโรยนะครับเลข code number หมายเลข5ครับรายการนี้เนื้อเทาผงธูปนะครับฝังทองไหลฮะฝังทองไหลนะครับรายการนี้รายการที่12แบ่งปันที่200บาทนะครับแบ่งปันที่200บาทครับพิเศษให้นะครับ EP นี้ได้มาเบานะผมไปกดราคามาให้เลยนะครับไปกดราคามาให้พี่ๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะต่อมาครับรายการที่13ครับรายการนี้ครับเลข code number 192รายการนี้เป็นเนื้อว่านใบลานนะครับเนื้อใบลานปิดแผ่นทองครับสวยๆเลยนะครับนะขอ240บาทครับพี่ชายรายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากครับโรยจีวรหลวงปู่ปิดแผ่นทองหน้าหลังนะครับปิดแผ่นทองหน้าหลังครับองค์แรกนะมีแค่หน้าเดียวนะองค์นี้ปิดแผ่นทองหน้าหลังเลข code number 169นะครับเลข code number 169นะองค์นี้นะ นี่ฮะเลข code number 169ปิดแผ่นทองด้านหลังรายการนี้ขอที่280บาทนะครับขอที่280บาทครับพี่ชายรายการที่14ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำตะกรุดเงิน1ดอกครับเลข code number หมายเลข43ฮะรายการนี้เอาไป220บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่15ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่ชายรายการที่16ครับรายการที่16ฮะรายการนี้ครับเป็นเนื้อชานหมากเลข code number 172ฮะเนื้อชานหมากเลข code number 172ครับปิดแผ่นทองด้านหน้าครับขอที่240บาทครับพี่ชายรายการที่16ฮะนี่ฮะสวยๆเลยต่อมารายการที่17ครับรายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อ ก้นคกนะครับนะเป็น ลายเขาเรียกว่าลาย หอยนะครับนะลายก้นหอยนะครับนี่ฮะเป็นสีธงชาตินะครับรายการนี้ด้านหน้าเป็นว่านพุทธคุณ108นะครับสวยๆคมๆเลยเลข code number หมายเลข161นะเลข code number เลข161พี่หามเงินหามทองครับรายการนี้เอาไป240 บาทครับพี่ชายรายการนี้นะครับ240 บาทรายการที่17ครับ ต่อมารายการที่18รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเลข code number 63รวมกันได้9พี่นะกำไลข้อมือเงินแท้ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้280 บาทนะครับไอ้260 บาทพอแล้วกันนะครับนะลายเนื้อเทาผงธูปนะกำไลข้อมือเงินแท้นะครับ ต่อมารายการที่19ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านใบลานนะครับเงินนะปิดเงินหน้าแท้นะครับหน้าเงินแท้แข้งเงินแท้ครับ นี่ฮะเนื้อใบลานนะครับเลข code number 15นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับนะขอที่350 บาทจบให้เลยนะฮะองค์ top นะรายการนี้องค์ top เลยนะครับ350 บาทครับพี่ชายรายการที่19ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่20เนื้อว่านไผ่ดำครับรายการนี้เลข code number 154นะครับรายการนี้เลข code number 154นะครับแบ่งปันที่200 บาท แบ่งปันที่พี่ๆที่200 บาทครับพี่ชายรายการที่20นะครับ ต่อมารายการที่21นะครับรายการ21รายการนี้เนื้อช้างหมากตะกรุด3กษัตริย์เลข code number หมายเลข92ครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับรายการที่21นะครับ250 บาทนะครับแบ่งปันให้250 บาทครับพี่ชายรายการที่21นะครับ ส่วนพี่เย็นนี้ครับมีแบ่งปันพี่นะครับ21รายการนะครับเดี๋ยวพี่ๆลองเลือกดูนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณในพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
เหม็นแจ๋วเหม็นแจ๊แจ๊